สวัสดีจ้า รายงานข่าวสาวปอพราน วันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ มาธุระแถวนี้ แต่เช้า แล้วก็มาเลาะริมฝั่งแม่น้ำดานูบ หรือแม่น้ำ donau เก้าอี้ยังว่างเปล่า อากาศหนาวกำลังมาเยือน ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรม โรงแรมใหญ่ โรงแรมชั้นหนึ่งอะนะ ชื่อโรงแรมมาริทิม มาริทิมโฮเทล คนมีกระตังก็มีอะเนาะ คนไม่มีกระตังก็ ก็ไม่มี ก็แต่ก็มีที่ให้เราได้ว่าได้เลือก เลือกตามโอกาส เลือกตามที่เรามี อันนั้นก็นี่ คนนี้ก็มีโอกาสมาอยู่โรงแรม นี่ คนนี้ก็มีโอกาสพาหมามาเดิน มาจูง แล้วครูออก็มีโอกาสมาถ่ายรูป เล่าสู่กันฟัง นี่ก็เป็นเมือง เขาเรียกว่ากำแพงเก่า ที่เขายังอนุรักษ์ไว้นะ เก่าก็ยังอยู่ไป ใหม่ก็ผุดโผล่ขึ้นมา ตามความเปลี่ยนแปลง ซึ่งแต่ละคนจะรับได้รับทันไหมก็ว่ากันไปเนาะ อืม ว่าซ่าน ฤดูใบไม้ร่วงนี่ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมื่อวานนี้ สิบสาม วันที่ สิบสาม ก็เราชาวไทยหลายคนก็คงจะยังจำกันได้ในช่วงเวลาที่เราเอ่อมีความเสียใจอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยเฉพาะครูออนี่เป็นผู้ที่เป็นคนหนึ่งแหละ ที่มีความคิดความฝันความอยากจะมารู้มาอยู่มาเห็นที่ต่างประเทศ โดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์หรือยุโรปนี่ นี่ เก้าอี้เนาะ บรรยากาศดีนะ มันพาให้เราอยากจะต้องมา <laughs> อยากจะมา แต่เพียงแต่ว่าโอกาสแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้ววันหนึ่งครูออก็มีโอกาสมา มาได้มาอยู่ที่เยอรมนีก็ต้องขอบคุณ ทุกคนที่มีส่วนช่วยเหลือตลอดทั้งกำลังใจ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆที่เราเคารพนับถือ ช่วยให้ครูออได้มาถึงที่นี่ แล้วก็ไปจนถึงสวิตเซอร์แลนด์เมืองโลซาน ไปที่ศาลาไทยในวันที่วันต่อจากนั้นก็ไม่ได้กลับไปในวันที่ช่วงเวลาที่มีการระลึกถึงพระองค์ในช่วงสวรรคต แต่ก็มีโอกาสไปที่เมืองโลซาน อันนี้ก็นึกถึงบุญคุณของสามีก็คือแฮเคลม ก็ช่วยขับรถพาไปตอนนั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็แฮเคลมก็คือผู้ที่มีพระคุณช่วยให้ครูออได้มีได้อยู่ในที่ที่ยังชอบใจเนี่ยก็คือชอบอากาศหนาวชอบเมืองสงบร่มเย็น ซึ่งมันก็ก็แล้วแต่นะคิดว่าส่วนหนึ่งเราอยู่เมืองโนเมืองร้อนอะเนาะมันก็ก็อยากจะมาอยู่ในบรรยากาศนี้บ้างครูออก็เลยนำเล่าสู่ฟังในวันที่เอ่อเราทุกคนได้มาพบเจอกันแล้วก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังเนี่ยก็ก็อยากจะบอกความในใจเมื่อวานนี้พอดีกาบ้านมีตอนค่ำตรงหน้าต่างมองออกไปก็เป็นตอนค่ำตอนเย็น <coughs> ตะวันตกดิน ก็เลยเอาเพลงที่ตัวเองฝึกฝนเอาไว้ก็คือเพลงชะตาชีวิต แล้วก็ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเป็นร้องภาษาอังกฤษก็คือเพลงเอ่อ H M Blue ตอนนั้นพระองค์ได้มาขึ้นครองราชสมบัติที่ประเทศไทย แล้วก็มีพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษากลับไปเรียนต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีการเลี้ยงฉลอง พระองค์ก็ร้องเพลงแล้วเพื่อนๆก็กินอาหาร พระองค์ก็มีมีอารมณ์ขันก็เลยแต่งเพลง H M Blue ขึ้นมาก็คือ Hungry Hungry Man ก็คือคนเล่นดนตรีก็หิวเหมือนกัน พระองค์ก็หยอกหยอกเพื่อนๆหยอกอ่าผู้ที่มาร่วมฉลองกับพระองค์อะนะ